มา unbox กันอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้มาถึงคิวกับเจ้าตัวนี้ครับ XD อีกแล้วนะครับ งานคุณภาพของในยุคนี้จะมี high grade เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบรนด์เท่านั้นแหละที่ผมนึกออกหลักๆนะครับ ก็จะมีแบบ XD กับ JMS ที่ส่วนมากจะได้รับคำชมนะครับ จะไม่ค่อยโดนคนอื่นด่านอกจากผมนะครับ <laughs> ก็จะมีผมคนเดียวที่แบบตำหนิบ้างอะไรบ้างแต่อย่างที่ว่านะครับตัว Freedom นี่ผม ต่อ Freedom JMS มา 2 ตัวแล้วอะก็ 3 ตัวได้แล้วมั้ง ก็ยังไม่รู้สึกว่ามันดีจนแบบน่าชมอ่ะ มันก็ยังมีเจ็บนิ้วอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นคิวตัวอะไรเนี่ย Infinite Justice สี Infinite Justice ตัวสีเทา ซึ่ง มันเป็นสีแบบโห สีแบบสวย อ่ะ จบ <laughs> Action Base ง่อยนะครับ ถ้าใครจำ JMS ตัวTransit สีขาวได้ จะรู้ว่าผมเคยพูดไปแล้วนะครับ นี่ผมไม่พูดแล้วนะ ว่าให้ดูตรงไหนนะครับ ถ้าคุณเห็นไอเนี้ยแบบเนี้ยแบบหัวมนๆอย่างเงี้ย หัวไม่ตัดเหลี่ยมอ่ะ อนุมานไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้เรื่องนะครับ XD ตอนเนี้ย XD มันไปแพ้ JMS ก็อีตรงเรื่องฐานแถมเนี่ยแหละ ไอ้ฐานเนี่ยแม่งโคตรไม่ work เลยโยนทิ้งไปนะครับ แม่งไม่มีประโยชน์นะครับ ใช้งานไม่ได้ ใช้งานไม่ได้เลย แผงเยอะด้วยนะ Justice เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เคลียร์ของก่อนแล้วกัน แต่ว่าผมแอบชอบโอ้ว้าว ตัวนี้ให้ Water Decal มาด้วย แผ่นเบอร์เริ่มเลยนะเนี่ย โอ้แล้วเป็น Water Decal ของตัว Justice เลยนะครับ ไม่ใช่ Water Decal แบบ Universal ทั่วไปนะนี่ มีเขียนไว้เลยนะครับ Infinite Justice เห็นไหม มันต้องอย่างนี้ดิว่าจะแถมมาทั้งทีอ่ะ มันต้องเข้ากับตัวหน่อย หู decal สวยมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ค decal ก่อนนะว่าปริ้นมาดีไหม decal คุณภาพไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ พูดถึงวิธีปริ้นนะ เพราะว่าคุณจะดูอันนี้ก็อ่านไม่ออกเลยเนี่ย เห็นปะเนี่ย ตัวอักษรแม่งเลือนลางไปแล้ว เอาไม้ชี้ผมไปไหนแล้ว ไม้กายสิทธิ์ผม อ่ะ เนี่ยคุณดูก็ได้เนี่ย ไอชิ้นเนี่ย เนี่ยแม่งอ่านไม่ออกเลย คือตัวอักษรมันล่อนไปกับไอ้นั่นแล้วอะโฟกัสได้เท่าไหร่ อ่ะเนี่ยเห็นไหมอ่านไม่ออกครับ อันนี้คือแบบเป็นปื้ดเลยเนี่ย เนี่ยแม่งเหมือนปริ้นแบบปริ้นละเอียดไม่พอ แล้วมันก็แบบกลายจะเป็นแถบสีขาวอยู่แล้วอะคือแทบจะเป็นแถบเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ไอ้พวกตัวอักษรเล็กๆติดกันติดกันนะ แต่ว่า decal จีนอะได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว แล้วมันก็เป็น decal ที่แถมมาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีสิทธิ์บ่น <laughs> แล้วก็ด้วยราคาเท่านี้ที่มันแถมมาเนี่ย ถ้าคุณจำได้นะ ถ้าจำได้นะ ไอตัว Justice Infinite Justice ที่เป็นตัวสีใสอะมันทำมาตรฐานออกมาดีมากๆเลย มันดีจนผมชมอ่ะ ผมชมจนแบบให้มันเป็นหนึ่งในตัวที่มันดีที่สุดในปี 2023 อ่ะ มาดูกันว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีที่สุดในปี 2024 ไหม แต่ผมบอกเลยว่าถ้ามันใช้บล็อกเดียวกันน่ะ มันได้รับคำชมแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวผมพยายามเก็บ decal ก่อนนะ decal ผมเยอะมากเลย <laughs> decal จีนล้วนๆเลย อ่ะ โอ้ยผมชอบสีโครงในว่ะ เขาออกแบบสีดีว่ะ มันขยันจับคู่สีแล้วสีโครงในมันสีดำแบบ มันดำสนิทเลยอ่ะมันดำจริงๆอ่ะโอ้โหแล้วมันดำสนิทแล้วดำดีด้วยคือมันเป็นสีดำที่ไม่กากเลยอ่ะถ้าคุณจำได้ไอ้สีดำที่ผมเคยรีวิวไปนะอะไรวะไอ้หลอด ST Omega ที่ผมด่ามันชิบหายเลยอะถ้าคุณจำได้อะพลาสติกแม่งกากกว่านี้เยอะเลยอันนี้คือพลาสติกดูดีกว่าเยอะเลยนะพลาสติกดูมีความแข็งแรงดูมีอะไรนะฮะอ่ะเนี่ยให้ดูชัดๆนะครับเห็นไหมนี่พลาสติกมันดูมีความแข็งแรงมีอะไรมากกว่าเดี๋ยวครบไหมเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าไม่ครบก็คงได้สั่งกล่องใหม่นะครับอันนี้ผมอยากรีวิวมันจริงๆ <laughs> จริงๆแล้วปกติโมจีถ้าสั่งมาแล้วชิ้นส่วนไม่ครบอะไรเงี้ยผมก็อาจจะเอาไปเป็นแบบอารมณ์อะไรนะแต่ว่าพอมันทำมาตรฐานตัวเก่าไว้ดีตัวนี้ผมอยากรู้เลยจริงๆว่าพอต่อมาแล้วมันจะดีเหมือนตัวแบบตัวอีกตัวหนึ่งไหมอ่ะไอตัวสีใสอ่ะจะสู้ได้ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยดูจากเนื้อพลาสติกสีดำแล้วอ่ะผมบอกเลยว่า ผมให้คะแนนไปก่อนเลย50คะแนนอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะคือเนื้อพลาสติกแม่งคนละเรื่องเลยเนี่ยถ้าหากว่าไอตัวหลอด ST Omega ของค่าย WM อ่ะมันชื่ออะไรนะเว่ยเมย์เหรอถ้ามันทำเนื้อพลาสติกออกมาได้สักประมาณเนี้ยเนี่ยได้ไม่ได้ขอได้สูงเลยนะอันนี้ก็ไม่ใช่พลาสติกสีดำที่เป็นเกรดสูงนะแต่ขอให้มันทำออกมาได้สักประมาณเนี้ยมันก็จะโอเคอ่ะมันก็จะดูไม่เป็นของเล่นกองแก๊งอ่ะแต่นั้นมันทำมาแย่จัดเลยเนื้อพลาสติกบางจัดๆเนี่ยอันนี้มันเนื้อพลาสติกมันมีความหนามันคือจับดูก็รู้ว่ามัน firm อ่ะมันดูมีมวลเนื้อพลาสติกเยอะนะครับมันไม่ได้บางๆง่อยๆแบบเหมือนไอ้หลอด ST Omega นั่นแหละอ่ะดีแผงสีดำดี โอ้ยังให้อันนี้มาอยู่ <laughs> ไอ้ลวดที่ไม่เคยได้ใช้เนี่ย ขอดูแผงสีเทาหน่อยโอ้แผงสีเทาก็ยังคงมาตรฐานสูงตามสไตล์ XD แต่หล่อแล้วมีเศษพลาสติกเยอะว่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยไอเนี่ยผมเรียกมันว่าขี้พลาสติกเนี่ยมีเยอะนะมีเยอะไอตัว XD อ่ะส่วนมากจะมีปัญหาเนี้ยเยอะ แต่เอาแหละ detail ค่อนข้างลึกนะลึกมากด้วยในอย่างไอจุดเล็กๆอย่างเงี้ยคุณก็จะเห็นขออนุญาตชี้ดูนี่คุณเห็นจุดนี้ปะเนี่ยไอตรงเนี้ยลึกมากเลยนะซึ่งปกติโมจีนส่วนมากอะไอ detail ลึกมันจะไม่ค่อยลึกขนาดเนี้ยอันนี้ทำออกมาค่อนข้างดีแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวที่แล้วมันเป็น part ใสด้วยมันก็เลยทำให้เรามองเห็น detail ได้ไม่ค่อยชัดนะครับพอมาเป็นตัวเนี้ย เป็น part ที่แบบว่ามีสีมีสันจริงๆแล้วมันทำให้เราเห็น detail ได้ชัดเจนจริงๆว่ามันดีหรือไม่ดีโอ้โห คุณดูนี่นะแม่งล่องเป็นล่องเลยไอชิ้นเนี้ยเนี่ยอันนี้มีร่องนะเว้ยร่องลึกด้วยเนี่ยร่องโคตรลึกเลยเห็นว่าเฮ้ยดีอย่างเงี้ยดี มันต้องประมาณนี้ดิวะมันถึงจะแบบมีกระจิกกระใจอยากจะต่อหน่อย ไม่ใช่แบบมาง่อยๆอะไรก็ไม่รู้นะครับแม่ง โมกากๆเนี่ยนะก็ไม่อยากจะไป <laughs> สืบสาวหาความกับมันแล้วว่ะไม่เพิ่งสังเกตแล้วเนี่ยว่ามันไม่มีอันไหนหลุดออกจากแผงเลยนะครับแผงสีดำนี่พูดถึงไปแล้วนะฮะ part ใสยังมีไอจุดที่เป็นฟองน้ำอยู่ยังพอมีนะฮะมีฟองน้ำอยู่นะไม่รู้เห็นไหมแต่ว่ามีนะครับเนี่ยมีฟองน้ำอยู่อย่างนี้แต่ไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้เป็นปัญหาปกติพวก Beam Saber ผมไม่ค่อยเอามาถืออยู่แล้วล่ะเพราะอันนี้เหมือนจะหลุดว่ะอันนี้เหมือนจะหลุดแต่ว่าก็ยังไม่หลุดนะครับก็ยังอยู่ในแผงอยู่ เดี๋ยวตอนเก็บต้องระวังดีๆแล้วกันไอ้พวกเงี้ย สีดำให้ดูไปแล้ว สีนี้ก็ดูไปแล้วอ่ะเหลือสี ผมใช้คำว่าสีอะไรดีว่าสี sky blue สีน้ำเงินอ่อนๆแล้วกันนะเนี่ยเฮ้ยสวยว่ะแล้วพวกลาย marble ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีลาย marble แต่ว่ามันจะมีปัญหาไอ้พวกเนื้อพลาสติกด้านแทนเนี่ยคุณเห็นอย่างนี้ไหมเนี่ยอยากให้สะท้อนเงาให้ดูเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นเนื้อสากๆเห็นปะเนี่ยตรงช่วงเนี้ยมันจะมีปัญหาแบบพวกนี้เยอะนะครับไอ้พวกเนื้อสากอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะอันเนี้ยเป็นแบบเป็นดัมเมเชียนเลย <laughs> แม่งแบบเดี๋ยวสากเดี๋ยวอะไรนะ มีปัญหาที่เนื้อพลาสติกแต่ว่าถ้าพ่นเคลียร์ก็จบปัญหาได้แต่ถามว่าผมจะพ่นไหมเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงแล้วกันนะเดี๋ยวตอบอีกทีนึงตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าผมจะทำอะไรกับมันบ้างนะครับประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไฟผมดับไปดวงหนึ่งแล้ว <laughs> ถ่านน่าจะหมดนะครับเดี๋ยว นับแผงซะหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าตัวนี้ตั้งใจจะต่อจริงๆจะได้รู้ว่ามีครบไหมนะครับ1แผง2 3ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้จะมี14แผงป่ะไหนวะ ดูกันนะครับชัดๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แผงถูกต้อง1สติกเกอร์อันนี้ไปแล้ว1 2 3 4 5 6เฮ้ยนี่อะไรวะเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเฮ้ยคุณดูดิเหมือนรอยไหม้เลยเห็นปะเฮ้ย เหมือนรอยฉีดพลาสติกไม่ใช่อ่ะเหมือนรอยไหม้อ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมดำปื้ดเลยตรงกลางวงเลยนะเนี่ยแต่ถ้าถามว่ามันเลอะไปที่ชิ้นส่วนไหมก็ไม่มีเลอะนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันอ่ะกลับมารับกันต่ออันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ผมจำได้ว่าอันนี้มันจะมีหลายตัวมาต่อกันมากเลย8แล้วก็อันนี้มั้งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ8แล้วอ่ะอย่างนี้นะครับ น่าจะใช่นะน่าจะใช่แล้วก็นี่ แล้วก็นี้ถูกต้องนี่คือแผง A มันจะงงๆนิดนึงนะแผงมันแยกมาอ่ะเนี่ย9อย่างนี้นะครับมา แผงคือ9มันก็ใส่พอดีทำไมมันไม่ใส่มาเลยวะจะทำให้งงทำไม10 11 12 13อ่ะชิบหายแม่งเฮ้ยอะไรหายอีกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 F2 มี2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13หายไปไหนแผงหนึ่งนะ ชีพหายหรือผมนับอะไรผิดอ่ะเดี๋ยวว่าจะเช็คคร่าวๆไม่ได้เช็คคร่าวๆแล้วได้เช็คจริงจังอีกแกอ่ะมาดูดิในนี้ไม่มีแล้วนะตื่นเต้นอีกแกโมจีนเนี่ย G A B C D F G G มี1 อันนี้อะไร E 2เอาอันเนี้ยไอ้นี่ H 2 D 1 D อ๋อ นี่ D 1 D 2อยู่ติดกันแน่เลยเนี่ย D 1 D 2 D 1 D 2ใช่ ถ้างั้นครบแล้ว D 1 D 2มันอยู่ติดกันนะครับ เวลาเช็คแผงก็ระวังตรงนี้นะถ้ามันตัดนี่ อันนี้คือ D 1อันนี้คือ D 2นี่เห็นปะ ระวังพลาดตรงนี้แบบผมนะไหนๆก็เช็คแล้ว เอามาดูกัน C 2อ่ะ C 2นี่อะไรเอ่ย C 1อันนี้คือ B 1อันนี้คือดาบ อันนี้คือ A อันนี้คือ เอานี้ไม่บอกแผงวะ E 1 C E 1อ่ะ อันนี้คือ F 1 F 1 B 2อ่ะ B 2 F 2ครบทุกแผงนะครับ ครบสรุปเฮ้ย อ่ะ ครบต่อเป็นตัวได้นะครับ เดี๋ยวต่อแล้วออกมาเป็นยังไง ไว้เจอกันใหม่ตอนรีวิวนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ